ริชาร์ด นีบอร์ครับได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าที่ไม่มีพระพิโรธ จะทรงนำมนุษย์ที่ไม่มีบาปไปยังสวรรค์ที่ไม่มีการพิพากษา โดยพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ที่ไม่มีไม้กางเขน
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life นะครับกับผมประวิทย์ ศรีวิไลฤทธิ์นะครับวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันนะครับผ่านพระธรรมเอเสเคียลนะครับบทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับข้อ สิบแปด ถึง สามสิบสอง ภายในหัวข้อที่ชื่อว่าอย่างไรก็โดน
เอเสเคียลบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อสิบแปดถึงสามสิบสอง
พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าอีกว่า ส่วนเจ้า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงขีดเส้นทางไว้สองเส้นทาง ให้ดาบของกษัตริย์บาบิโลนเข้ามา ทั้งสองเส้นทางให้ออกมาจากแผ่นดินเดียวกัน และจงทำป้ายบอกทางไว้ตรงหัวถนนที่แยกเข้าเมือง ขีดเส้นทางหนึ่งให้ดาบมายังเมืองรับบาของคนอัมโมน และอีกเส้นทางมายังยูดาห์ถึงกรุงเยรูซาเล็ม เมืองที่มีกำแพง เพราะว่ากษัตริย์บาบิโลนยืนอยู่ตรงทางแพร่งของหัวถนนทั้งสอง เพื่อเสี่ยงทาย เขาเขย่าลูกธนูและปรึกษารูปเคารพ ทั้งมองดูก้อนตับ เขามีฉลากเสี่ยงทายของเยรูซาเล็มอยู่ในมือขวา เพื่อตั้งเครื่องทะลวง เพื่ออ้าปากสั่งให้ทำลายล้าง เพื่อส่งเสียงตะโกนให้รบ เพื่อตั้งเครื่องทะลวงที่ประตูเมือง เพื่อสร้างเชิงเทินและก่อกำแพงล้อม แต่สำหรับคนพวกนั้นที่เคยสาบานกับกษัตริย์บาบิโลน การเสี่ยงทายนี้เหมือนเป็นเรื่องไม่จริงในสายตาของพวกเขา แต่กษัตริย์บาบิโลนจะทำให้พวกเขาระลึกถึงความผิดบาป เพื่อพวกเขาจะถูกจับตัวไป เพราะฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เพราะว่าพวกเจ้าได้ทำให้เราระลึกถึงการละเมิดของเจ้า ทำให้การทรยศของเจ้าถูกเผยออก และบาปของเจ้าได้ปรากฏในการกระทำทั้งหมดของเจ้า เพราะเจ้าทำให้เราระลึกขึ้นมาได้ เจ้าจึงต้องถูกจับไปด้วยมือของศัตรู และเจ้า โอเจ้านายอิสราเอลที่ชั่วร้ายและเลวทราม วันกำหนดของเจ้ามาถึงแล้ว คือเวลาแห่งการลงโทษครั้งสุดท้าย พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า จงปลดผ้าโพกศีรษะและถอดมงกุฎออก สิ่งต่างๆจะไม่คงอยู่อย่างที่เคยเป็น ให้ยกชูสิ่งที่ต่ำขึ้น และกดสิ่งที่สูงให้ต่ำลง พังทลาย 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 เราจะทำให้เป็นเช่นนี้ แต่นี่ก็จะไม่เกิดขึ้นด้วย จนกว่าผู้พิพากษาจะมา และเราจะมอบให้แก่ผู้นั้น ส่วนเจ้า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงเผยพระวจนะและกล่าวว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้เกี่ยวกับคนอัมโมน และเกี่ยวกับการเยาะเย้ยของเขาทั้งหลายว่า ดาบเล่มหนึ่ง ดาบที่ถูกชักออกเพื่อการเข่นฆ่า ถูกขัดมันให้ดื่มเลือด และขัดให้แวบวาบเหมือนฟ้าแลบ เขาให้นิมิตปลอมแก่เจ้า และให้คำทำนายเท็จแก่เจ้า เพื่อจะวางเจ้าไว้บนคอของผู้ชั่วร้ายและเลวทราม ผู้ซึ่งวันกำหนดมาถึงแล้ว คือเวลาแห่งการลงโทษครั้งสุดท้าย จงให้ดาบกลับเข้าฝัก ณ สถานที่ที่เจ้าถูกสร้าง เราจะพิพากษาเจ้าในแผ่นดินดั้งเดิมของเจ้า เราจะเทความโกรธกริ้วของเราเหนือเจ้า และเราจะพ่นบนตัวเจ้าด้วยไฟแห่งความพิโรธของเรา และเราจะมอบเจ้าไว้ในมือของคนใจโหด ผู้มีฝีมือในการทำลายล้าง เจ้าจะเป็นเชื้อเพลิงไว้ใส่ไฟ โลหิตของเจ้าจะอยู่ในแผ่นดิน จะไม่มีใครจดจำเจ้าไว้อีก เพราะเราคือยาเวห์ได้ลั่นวาจาแล้ว
หลังจากที่ไปประกาศถึงเรื่องการพิพากษานะครับเป็นภาพของดาบที่ถูกชักออกมานะครับ จากฝักเพื่อจะลงโทษเยรูซาเล็มนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามก็จะไม่สามารถหนีพ้นไปจากการพิพากษานะครับอย่างแน่นอนยังไงก็โดนครับ โดนครับเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่หนึ่งครับพระเจ้า ทรงครอบครองอยู่นะครับ แน่นอนนะครับว่าภาพต่อเนื่องของดาบที่ชักออกจากฝักแล้วนะครับเอเสเคียลนะครับก็น้อมตัวลงเขียนแผนที่บนพื้นดินครับแล้วก็เขียนแผนที่เป็นเส้นทางจากบาบิโลนนะครับถึงทางแยกสองทางครับทางหนึ่งไปเยรูซาเล็มครับอีกทางหนึ่งไปยังกรุงรับบานครหลวงของคนอัมโมนนะครับกษัตริย์บาบิโลนก็มายืนอยู่ตรงทางสามแพร่งนะ เสร็จแล้วก็แน่นอนครับตัดสินใจว่าจะไปทางไหนก่อนดีโดยใช้วิธีศิลศาสตร์สามอย่างนะครับอย่างแรกก็คือจับฉลากโดยเอาธนูนะครับแปะชื่อเมืองไว้ว่าจะไปเมืองไหนแล้วก็หยิบธนูขึ้นมาที่สองครับก็ถามรูปเคารพครับแต่รูปเคารพมันพูดไม่ได้นะก็เลยมีวิธีการให้ปุโรหิตเนี่ยแอบไปยืนกระซิบอยู่หลังรูปเคารพนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับเหมือนกับรูปเคารพเนี่ยมันส่งเสียงดังออกมาได้นะครับแต่จริงๆแล้วก็เป็นปุโรหิตที่อยู่ข้างหลังนั่นเองแต่เขาไม่เห็นปุโรหิตนะครับและอย่างที่สามคือฆ่าสัตว์ครับแล้วก็เอาตับไตไส้พุงเนี่ยนะครับนี่เป็นกระบวนการของบาบิโลนนะตั้งแต่สมัยดั้งเดิมเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับก็แผ่ลามเข้ามาในคานาอันแล้วก็มีการทำนายโดยการเอามาดูกันว่า ตับสีนี้ได้ไหมสัดส่วนภายในของตับที่ถูกเชือดมาเป็นยังไงเพื่อให้ความมั่นใจในการเลือก แน่นอนครับผลลัพธ์ที่ออกมาครับก็คือเยรูซาเล็มครับยิวก็เลยเชื่อว่ารูปเคารพมันพูดไม่ได้หรอกเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับและตัวเขาเองก็สาบานด้วยนะกับบาบิโลนว่าจะจงรักสวามิภักดิ์ต่อเนบูคัดเนสซาร์อย่างดีนะไม่มีหรอกนะแต่แท้จริงแล้วพวกเขาเนี่ยก็ตระหนักดีว่าพวกเขาเนี่ยก็แอบไปพึ่งใบบุญนะครับของอียิปต์นะช่วยด้วยนะช่วยมาช่วยต่อสู้ด้วยหน่อยนะครับแต่ว่าก็แน่นอนครับก็ยังกระยิมยิ้มย่องว่าเนบูคัดเนสซาร์ไม่รู้หรอกว่าเราทำแบบนี้ รู้สึกผิดในใจนะก็ยิ้มยิ้มย่องมีความขัดแย้งในตัวเองสูงนะสุดท้ายเนบูคัดเนสซาร์ก็กรีธาทัพนะครับเข้ามานะครับโจมตีนะครับทำให้ยิวลึกถึงความบาปของตัวเองนะที่ตบัดสัตย์ต่อบาบิโลนนะครับและเขาก็ถูกเนรเทศไปอยู่บาบิโลนในที่สุดครับแม้ว่ากษัตริย์เนี่ยใช้วิธีการของมนุษย์นะครับแต่พระเจ้าครอบครองครับควบคุมทุกอย่างไว้ ก็ให้ผลเนี่ยเกิดเป็นตามพระประสงค์ของพระองค์ได้เสมอครับ ยังไงก็โดน นะนี่คือผลอย่างแรกเหตุผลที่สองครับทำไมยังไงก็โดนคือพระเจ้าบริสุทธิ์และทรงเมตตานะครับการพิพากษาเกิดขึ้นที่เยรูซาเล็มครับกษัตริย์ของเขาเป็นสิ่งที่ ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะความบาปชั่วของชาวยิวนะครับที่มีต่อพระเจ้าอย่างต่อเนื่องเองนะครับแม้พวกเขาอธิษฐานขอให้พระเจ้าและเนบูคัดเนสซาร์เนี่ยลืมความบาปของเขาไปซะแต่ก็ไม่เป็นผลเช่นนั้นนะครับพวกเขายังตกอยู่ภายใต้พระพิโรธของพระเจ้าแล้วก็ถูกเนรเทศนะครับไปยังต่างแดนที่เป็นการลงโทษครั้งสุดท้ายครับซึ่งทำให้กรุงเยรูซาเล็มเนี่ยแตก นะครับพังทลาย ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์เซเดคียานะครับ ผู้หยิ่งผยองเลยตกอยู่ในสภาพที่อัปยศอดสูที่สุดทั้งตัวท่านเองและก็บรรดาประเทศชาติด้วยคือภาพที่ถูกภาพของการปลดผ้าโพกศีรษะนะครับนะซึ่งเป็น สิ่งที่บรรยายถึงการที่ปุโรหิตเนี่ยใช้นะครับในการปฏิบัติพระเจ้าหรือแม้แต่การถอดมงกุฎ หมายถึงสื่อถึงการมีอำนาจการปกครองครับสองสิ่งนี้กำลังบ่งบอกเลยครับว่า กษัตริย์องค์นี้กำลังจะสูญเสียราชบัลลังก์นะครับและพระวิหารจะถูกทำลาย โอ้โหนะก็มีการเปลี่ยนแปลงลำดับขั้วอำนาจครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าให้ยกชูสิ่งที่ต่ำขึ้นและให้กดสิ่งที่สูงต่ำลงนะนี่น่าจะเป็นการพยากรณ์นะครับถึงกษัตริย์เยโฮยาคีนนะครับแน่นอนครับกษัตริย์องค์นี้ถูกจับไปในการเนรเทศครั้งที่สอง นะกรุงแตกครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครั้งที่สองนี่ถูกจับไปครับปีห้าเก้าเจ็ดก่อนคริสตกาลนะครับแต่ในปีที่สามสิบเจ็ดครับนะฮะกษัตริย์ที่ถูกจับเป็นเชลยที่บาบิโลนนะครับแล้วก็ พระราชาในในยุคนั้นคือ เอวิลนะครับเมโรดักนะครับก็ขึ้นครองราชย์ในหนึ่งปีก็ยกเยโฮยาคีนนะครับขึ้นเหนือบรรดากษัตริย์ทั้งปวงในบาบิโลนถอดชุดเครื่องแต่งกายนักโทษแล้วให้นั่งอยู่บนโต๊ะเสวยอาหารนะครับเคียงคู่กับพระราชาแล้วก็ให้ค่าใช้จ่ายในความจำเป็นตลอดทั้งวันตลอดชีวิตนะครับโอ้นี่เป็นภาพที่ถูกยกขึ้นตามพระคัมภีร์บอกแต่แน่นอนครับกำลังบอกเลยว่าการพิพากษาต้องเกิดขึ้นแน่นอน นะครับเป็นการตอบสนองต่อความบาป ถูกย้ำสามครั้งเลยว่า พังทลาย พังทลายพังทลายหมายถึงว่าเนบูคัดเนสซาร์จะโจมตีกรุงเยรูซาเล็มสามครั้งและในครั้งที่สามมันจะพังทลายอย่างสมบูรณ์แบบแน่นอน ไม่มีกษัตริย์ชาวยิวจะปกครองอีกจนกว่าพระเมสสิยาจะเสด็จมา ซึ่งในพระคัมภีร์ใช้คำว่าผู้นั้นซึ่งมีสิทธินั้นจะมาถึง ซึ่งก็คือพระเมสสิยานี่เองครับเป็นการชี้พยากรณ์ถึงพระเยซูคริสต์ในอนาคต และพระองค์บัลลังก์ของกษัตริย์จะเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ซึ่งสอดคล้องกับพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งครับข้อสามสิบสอง สามสิบสามบอกงี้ครับบุตรนั้นจะเป็นใหญ่และได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุดพระเป็นเจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิดบรรพบุรุษให้แก่ท่านและท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจและแผ่นดินของท่านจะไม่มีวันสิ้นสุดเลย น่าสนใจนะฮะ ให้ข้อคิดกับเราบางอย่างครับความบาปจะต้องถูกนำมาตอบสนองอย่างแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าบริสุทธิ์นะยุติธรรมพิพากษาแต่มีข่าวดีจะบอก มีพระเมตตาด้วย นะครับเราจึงได้รับการฟื้นฟูพวกเขาเองจะได้รับการฟื้นฟูว่าวันหนึ่งนะ พระผู้ไถ่ของเขาพระเมสสิยาของเขาจะนำการช่วยกู้ซึ่งอนาคตก็คือการพยากรณ์ถึงพระเยซูคริสต์ครับแม้ว่าเขาต้องผ่านความทุกข์ยากมากเพียงใดก็ตาม มีความหวังรอคอยอยู่เสมอครับ นี่ผลอย่างที่สองครับว่ายังไงก็โดน ท้ายผลที่สามก็คือพระเจ้าทรงปกป้องเนี่ย พระเจ้าตรัสกับคนอาโมนคิดว่าตัวเองรอดแล้วโอ้ยจับฉลากเสร็จไปเยรูซาเล็มเนี่ยเรารอดตายไม่โดนไม่โดนจริงๆแล้วพระเจ้าก็ย้อนกลับมาพิพากษาชาวอาโมนเช่นกันครับเพราะว่าเขาเยาะเย้ยครับที่ยูดาห์เนี่ยถูกทำลายนะฮะเยาะเย้ยเขานะฮะโดยหลงเชื่อว่านิมิตปลอมที่กล่าวว่าคนอัมโมนเป็นผู้รับใช้ในการลงโทษประชากรของพระเจ้าที่ทำบาปต่อพระองค์ นี่เป็นคำพยากรณ์หลอกลวงนะครับเขาจะถือโอกาสเข้าร่วมกับบาบิโลนนะครับโจมตีเยรูซาเล็มเลยนะฮะนะครับตามซ้ำนะครับไม้ล้มอย่าข้ามอันนี้ไม้ล้มกระโดดใส่เลยนะฮะว่างั้นเถอะแต่แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่เครื่องมือของพระเจ้าเมื่อเขาล่าถอยถอนทัพกลับบ้านเขาพระเจ้าจึงยกดาบทำลายล้างเขาที่นั่นด้วยคำถามว่าจะให้ดาบ กลับเข้าฝักหรืออ่าไม่กลับครับแสดงถึงการพิพากษาที่เด็ดขาดและไม่มีวันหลีกเลี่ยงได้เลยและทำลายพวกเขาจนสิ้นซากด้วยไฟแห่งพระพิโรธของพระองค์ คนอมนเป็นดั่งเชื้อเพลิงที่ใส่ไฟครับ ด้วยเหตุผลเดียวครับที่พวกเขาเยาะเย้ยคนของพระเจ้านี่เองนะครับนี่เป็นคำสัญญาของอับราฮัมนะครับเราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้าและสาปคนที่แช่งเจ้าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะรับพรพระเจ้าในปฐมกาลบทที่สิบสองข้อสามนั่นเองนะครับ บทเรียนครับเมื่อคนที่ยินดีเมื่อคนอื่นถูกพิพากษาเขาก็ไม่รอดเหมือนกันนะ ยังไงก็โดนนะ งั้นจงมีใจเมตตาครับกับคนที่เขาเองต้องถูกลงโทษหรือล้มลงไม่ใช่ยกตัวขึ้นเหนือกว่าเยาะเย้ยคนนู้นคนนี้และกล่าวโทษไม่ฉะนั้นพระเจ้าก็จะกล่าวโทษและตอบโต้เราด้วยความยุติธรรมเช่นกันดังพระธรรมมัทธิวครับบทที่เจ็ดข้อหนึ่งข้อสองบอกว่าอย่าพิพากษาเพื่อพระเจ้าจะไม่ทรงพิพากษาท่านทั้งหลายเพราะว่าพวกท่านจะพิพากษาผู้อื่นอย่างไรพระเจ้าจะพิพากษาท่านอย่างนั้น ท่านทั้งหลายจงตวงให้เขาด้วยขนาดอันใดพระเจ้าจะตวงให้พวกท่านด้วยขนาดอันนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ คนที่พระเจ้าหรือผู้รับใช้ของพระเจ้า อย่าแตะต้องคนที่พระเจ้าทรงเจิมไว้เพราะพระเจ้าทรง ปกป้องคนของพระองค์อย่าคิดว่าการทำเช่นนั้นจะต่อต้านอำนาจของพระเจ้าได้นะครับไม่เลยเราไม่สามารถต่อต้านอำนาจของพระเจ้าได้ ยังไงก็โดนนะพี่น้อง วันนี้ผมเลยเชิญชวนครับพี่น้อง ภาพของการที่คนอิสราเอลเนี่ยทำบาปเนี่ยต้องบอกเลยพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ปล่อยผ่านเนาะ พระองค์ครอบครองอยู่พระองค์ครอบครองพระองค์ยุติธรรมแต่พระองค์ก็เมตตาด้วย เราทุกคนทั้งหลายเป็นคนบาปครับพี่น้องครับยังไงเราก็โดนอ่ะเราทำบาปตั้งเยอะ แต่พระเจ้าทรงรักเรามากครับ พระเจ้ารักเราจึงไม่ปล่อยผ่านครับ จึงให้พระเยซูเนี่ยมาตายที่ไม้กางเขนครับไม้กางเขนจึงเป็นจุดบรรจบระหว่างความยุติธรรม กับความเมตตาเนาะ ถ้าพระเจ้าเมตตาอย่างเดียวคือทุกคนขึ้นสวรรค์ได้หมดอะ แต่เพราะว่าเราทำบาปด้วยไงโอ้โหทำตั้งเยอะนะแต่พระเจ้าบอกว่าบาปต้องถูกจัดการต้องมีใครสักคนหนึ่งรับโทษบาปแทนเราและคนนั้นคือพระบุตรของพระเจ้าครับพระเยซูคริสต์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อรับโทษบาปแทนเรา และแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าสำแดงความรักกับเราทั้งหลาย ถ้าวันนี้เราฟังแล้วเราคิดว่าโหยยังไงเราก็โดนเหมือนกันเนาะ งั้นถ้าเราโดนอย่างนี้ยังไงดีครับก็เลยวันนี้อยากเชิญชวนครับถ้าไม่อยากจะถูกเจ้าพิพากษาลงโทษตกบึงไฟนรกตามความบาปที่เรามีมีเงื่อนไขสามข้อนะครับที่วันนี้ผมเชิญชวนว่าถ้าท่านจะเปิดใจยอมรับการช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างแรกคือยอมรับก่อนโอ้ยเราก็เป็นคนบาปคนหนึ่งนะยังไงเราก็โดนเพราะเราทำบาปต้องเยอะ ถ้าเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปที่ทำบาปและต้องรับผลของความบาป ถ้ายอมรับอย่างแรกถามคำถามที่สองตัวเองต่อไปว่าเชื่อไหมพระเจ้าทรงรักเรามากส่งพระเยซูมาตายบนไม้กางเขน รับโทษบาปแทนเราสามวัน ชนะความตายขึ้นมาได้นำการช่วยเหลือมาเปลี่ยนชีวิตเราใหม่ล้างบาปเราหมดสิ้น ถ้าท่านบอกใช่ยอมรับถามคำถามข้อสามเลยอยากให้พระเยซูนะมาเป็นผู้ช่วยฉันไม่อยากโดน แต่ฉันอยากรอดฉันอยากจะมีความสุขอยากเป็นคนของพระเจ้าอยากมีความหวังกับชีวิต ถ้าคุณตอบสามอย่างว่าใช่ยอมรับเป็นคนบาป ใช่ยอมรับเชื่อพระเยซูพระเยซูช่วยได้แต่สามอยากให้พระเยซูมาครอบครองมาเป็นผู้นำพาชีวิตจริงๆอธิษฐานตามผมทีละประโยคนะครับและท่านเองจะได้พบกับการปลดปล่อยและการยกโทษบาปจากพระองค์ พูดตามผมทีละประโยคนะครับข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ สำหรับข่าวดี เรื่องความรอด ทางพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระองค์ ที่ยอมมาตาย ไถ่บาป แทนข้าพระองค์ ทั้งสิ้น เวลานี้ ข้าพระองค์ ขอสารภาพว่า ข้าพระองค์เป็นคนบาป และไม่สามารถ ช่วยให้ตัวเองหลุดพ้น จากโทษทัณฑ์ของบาป ด้วยวิธีการ ของตัวเองได้ ขอสารภาพบาป ทั้งสิ้น ต่อพระองค์ และขอพระองค์ ทรงโปรด ยกโทษ ความผิดบาปทั้งสิ้นนี้ และขอเปิดใจ ต้อนรับ องค์พระเยซูคริสต์ เข้ามาในชีวิต มาเป็นพระเจ้า ผู้นำทางชีวิต ข้าพระองค์ยินดี ที่จะเชื่อฟัง และติดตามพระองค์ ตลอดไป ขอบคุณพระเจ้า สำหรับการยกโทษบาป การเป็นลูก ชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณพระองค์ ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนหวังใจว่าพี่น้องเมื่อท่านอธิษฐานแล้วท่านจะได้พบกับสันติสุขแห่งการยกโทษให้จากพระองค์นะครับผมมีคำถามชวนคิดนะครับวันนี้เราต้องพิจารณาตนเองว่าเราได้กระทำบาปจนเป็นเหตุให้เกิดการตีสอนหรือการพิพากษาจากพระองค์หรือไม่เพราะพระเจ้าของเรา บริสุทธิ์และยุติธรรมครับถ้ามีคำตอบแล้วเขียนคอมเมนต์เข้ามานะครับใต้คลิปได้นะครับหวังว่าท่านจะได้รับพรจากข้อคิดนี้ร่วมกันครับก็หนุนใจนะครับถ้าอยากเห็นรายการนี้อยู่คงทนกับคริสเตียนไทยนานนะครับก็มีส่วนในการอธิษฐานเผื่อได้แล้วก็ส่งเงินสนับสนุนมานะครับเพราะการเงินของท่านจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้ภารกิจเนี่ยก้าวไปต่อได้ดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Facebook YouTube ของ CGN Thai นะครับเชื่อว่าสิ่งนี้เองก็จะกลายเป็นพระพรไปไกลมากขึ้นนะครับยิ่งกว่านั้นครับคอมเมนต์มาได้นะครับภายใต้คลิปนะครับและเพื่อจะแบ่งปันพระพรให้กับทีมงานนะครับรู้ว่าโอ้โหเขาเองได้ทุ่มเทและเขาเองได้รับการหนุนน้ำใจนะหวังใจว่าเราจะรับพระพรแล้วเป็นพรร่วมกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ